เปิดรีเลย์ ปิดรีเลย์ เปิดรีเลย์ปิด สวัสดีครับผมผมน WasanDIY นะวันนี้ผมก็ถือว่ามีมินิโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆนะผมมานำเสนอให้หลายๆคนที่สนใจเกี่ยวกับการใช้งานตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นมินิโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆนะครับในการ กดสวิตช์เพื่อควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะผมไม่ว่าจะเป็นการควบคุมระบบปั๊มน้ำระบบแสงสว่าง และก็ระบบ โซลาร์วาล์วนะผมหรือจะเป็นระบบอีกหลากหลายนะขึ้นอยู่กับเรานะที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะผมตัวนี้ครับผมซึ่งหลักการตัวนี้ก็มีอะไรมากครับผมก็จะทำการเขียนโปรแกรมนะผมเพื่อที่จะรับเงื่อนไขครับของ Input ของตัวสวิตช์นะผมจากนั้นก็มาเมื่อรับเงื่อนไขของ Input ของตัวสวิตช์เสร็จปุ๊บก็จะทำการเขียนโปรแกรมเพื่อประมวลผลนะผมจากนั้นก็ สั่งการมาเป็น Output ในการควบคุมตัว Contact Relay ของเรานะครับผมหลักการแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ทำการต่ออุปกรณ์นะครับผม นะครับตัวสวิตช์นะผมก็ต่อนะครับมาที่ขาอีกฝั่งหนึ่งต่อมาที่ขา2นะครับผมอีกฝั่งนึงก็ต่อมาที่ไฟลบนะครับผม ซึ่งลักษณะนี้ก็จะทำงานในช่วง low active นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเขียนในรูปแบบของตัว push up นะครับผมเป็นการเขียนในรูปแบบของตัวโปรแกรมนะผมทำงานในช่วงขาลบนะครับผมถ้าเราดูในรูปลักษณะของตัว สัญญาณตัวดิจิตอลนะจะเป็นกราฟนะผมมันก็จะเห็นได้ชัดเจนนะว่า มันก็จะมีอยู่2ช่วงนะผมช่วงที่เป็น low active ก็เป็นขาลง high active ก็เป็นขาขึ้นนะผมลักษณะอย่างนี้การทำงานนะผม อะไร ต่อมาครับอีกอันนึงก็จะเป็นตัว contact relay นะผมซึ่งเป็นตัวที่รับคำสั่งจากตัว board controller นะผมซึ่งตัวนี้ก็เป็น output นะผมในการ สั่งการให้การทำงานของตัว relay นะผมซึ่งตัวนี้ก็ จะต่อในขา3นะผม พูดง่ายๆนะครับผม2ส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัว input แล้วก็ output แล้วก็จะมีตัวประมวลผลนะเป็นตัว board controller ของเรานะผมหลักการก็ อะไรก็แล้วแต่นะที่มีสัญญาณเข้ามายังตัว board controller มีการกระทำมายังตัว board controller ถือว่าเป็น input นะผม และอะไรก็แล้วแต่นะที่มีสัญญาณออกไปไปกระทำอะไรบางอย่างนะครับผมก็ถือว่าเป็น output นั่นเองนะครับ การต่อใช้งานก็นะครับดูจากวงจรนะครับสามารถต่อแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมากมายหลายอย่างนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะผมหลักการคือเมื่อผมกดสวิตช์ปุ๊บ ครับผมมันก็ส่งเงื่อนไขมายังตัว board controller นะผม ให้ทำการประมวลผลจากนั้นก็สั่งให้ตัวรีเลย์ทำงานนะผมในกรณีที่ผมต้องการปิดผมกดอีกรอบนะผมมันก็มายังตัว Input ก็มายังตัว controller ประมวลผลแล้วก็สั่งให้ตัวรีเลย์หยุดการทำงานนะผมคือกดติดกดดับกดติดกดดับนั่นเองนะครับผมคือกดเปิดระบบกดปิดระบบ นะครับก็ประมาณนี้ มาดูในส่วนตัวโปรแกรมนะผม ในส่วนตัวโปรแกรมก็หลักๆ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็มีการประกาศตัวแปรอยู่ 5 ตัวหลักๆนะผม ตัวแรกก็เป็นตัวแปรนะครับ ที่เป็นการกำหนดตัว button หรือตัวปุ่มนั่นเองนะครับผม เป็น in button pin นะผม ผมก็ใช้เป็นขา 2 นะครับผม ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็น relay นะผม ผมก็ เท่าขา3นะผมใช้เป็นขา 3 ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวแปรที่เป็น in นะผม ครับ ต่อมาตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัว in relay state นะผม คือเท่ากับ low ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการเช็คสถานะของตัว relay เองว่า relay เป็นยังไง ซึ่งค่าเริ่มต้นที่ผมตั้งไว้ก็เป็น low นะครับผม เป็น low นะครับผม low active ครับ อ่ะ ตัวที่ 4 นะผม ก็จะเป็น ตัวแปรที่เป็น in last button state นะผม ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสถานะที่ผ่านมาแล้ว หรือสถานะที่มีการทำไปแล้วลักษณะอย่างเงี้ย คือเราจะมีการเช็คสถานะ ซึ่งตัวนี้มันสำคัญนะในการเขียนเงื่อนไขครับ ก็จะมีการเช็คสถานะปัจจุบันแล้วก็สถานะที่ทำมาแล้วอะไรต่างๆเงี้ย เพื่อที่เอามาอ้างอิงในการทำงานว่าเรากดมาแล้วนะครั้งก่อน โอเค มันเปิดอยู่นะ ต่อไปเรากดอีกทีนึงมันก็จะจำค่าที่การกดอีกทีนึงเพื่อที่จะเอามาหักล้างกันนะครับ โอเค ส่วนตัวที่5นะผมก็จะเป็น in ตัวแปรที่เป็น in นะ คือจะเป็นตัว current button state นะผม ซึ่งผมแทนด้วยเป็นค่าปัจจุบันเมื่อมีการกดนะครับตัวนี้ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะสัมพันธ์กันนะผม เพื่อที่จะเอามาทำการ กำหนดเงื่อนไขในการกดสวิตช์นะครับ กดติด กดดับ กดติด กดดับในลักษณะอย่างนี้ครับผม อ่ะ มาในส่วนตัวฟังก์ชันของตัว void setup นะผม ครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากฟังก์ชันตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่มีการกำหนดนะผมชัดเจนว่าอะไรเป็น input อะไรเป็น output นะผม แล้วก็มีการ run การทำงานเพียงแค่รอบเดียวนะตัวนี้ครับผม ไม่มีการทำงานซ้ำนะตัวนี้แค่เปิดเครื่องปุ๊บระบบก็เซตการทำงาน setup ก็ทำงานครับวิ่งแล้วก็วิ่งเข้ามาสู่ loop ลักษณะอย่างนี้ครับโอเค ซึ่งตัวนี้ก็นะครับหลักๆก็จะใช้ตัวนะครับผม serial begin ครับผม ตัวนี้ซึ่งเป็นตัว baud rate นะในการกำหนดการปริ้นค่าดูนะผม ก็ใช้อยู่ที่ 9,600 นะครับผมตัวนี้ อ่ะ ตัวที่ 2 ก็จะมีการประกาศเป็นpin mode หรือการกำหนด I/O ให้ตัวขาบอร์ดของเรานะผม ซึ่งตัวนี้ผมก็กำหนด button pin นะผม ขาที่ 2 ที่ผมกำหนดไว้นะเนี่ยที่กำหนดไว้นะคือให้เป็น input นะผมที่เป็น pull up นะผมในลักษณะนี้คือ มันจะทำงานในช่วง low active นะผม คือผมจะต่อขา 2 แล้วก็อีกฝั่งนึงก็ต่อขา ground นะเมื่อการกดปั๊บทำให้ ground วิ่งมาสู่สัญญาณขา 2 นะก็ทำให้ เงื่อนไขมันครบสมบูรณ์นะผมแล้วก็ทำการตามมันก็จะทำงานตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับลักษณะนี้โอเค ตัวที่ต่อมานะครับก็จะเป็นประกาศนะ pin mode relay นะครับผมที่เป็น output ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการกำหนดนะครับ relay ให้เป็น output นะครับผมเพื่อที่จะไป control สัญญาณเอ้ยเพื่อจะไป control relay เรานั่นเองนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว current button state นะเท่ากับ digital read นะครับผมแล้วก็ในวงเล็บก็จะเป็นตัว button pin ซึ่งมันก็จะทำการอ่านค่าตัว button นะครับผม หรือขา 2 ที่เป็น input ของเรานะครับผม มาเก็บไว้ที่ตัว current button state นะครับผม ครับผมเพื่อเช็คสถานะนั่นเองนะครับ จากนั้นก็มาสู่ในตัวฟังก์ชันของตัว void loop นะครับผมถือว่าเป็นฟังก์ชันที่สำคัญนะครับในการทำงานให้มันมีการทำงานตั้งแต่ ต้นจนจบนะครับผมมันก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับผมการทำงานนี้มีสิ้นสุดนะครับผมตัวนี้ครับผม โอเคอ่ะก็จะทำการเอาตัวแปรที่มีการกำหนดหรือมีการประกาศนะเพื่อที่จะเอามาเก็บค่าต่างๆนะครับผมอ่ะตัวแรกก็นะครับ last state นะผมเท่ากับ current state ซึ่ง 2 ค่านี้มันก็เท่ากันอยู่แล้วนะเราก็ประกาศให้เท่ากัน จากนั้นก็ current state นะผม มันก็จะเท่ากับ digital read หรือทำการอ่านค่าตัวเนี่ยตัวเมื่อกี้นะทำการอ่านค่าตัวขา 2 ที่เป็น input นั่นเองนะครับว่ามีอะไรกระทำมา มีการกดหรือไม่ หรือกดไม่กดหรือไม่ครับ ตัวนี้ก็มีการเช็คครับผม จากนั้นก็เข้ามาสู่เงื่อนไขครับหลักๆ ในการกดจะเป็นการใช้เงื่อนไขของตัว if นะผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันครับ ครับผม เพราะมันใช้คำสั่ง and ครับผม มันก็จะมีอยู่ 2 เงื่อนไขด้วยกันครับผม เงื่อนไขในการเช็คเพื่อที่จะเอามา and กันนะครับผม ทำให้ ฟังก์ชันนั้นทำงานตามเงื่อนไขครับ โอเค โอเค ต่อมาครับ เงื่อนไขแรกก็ ถ้า last button state นะเท่ากับ high นะผม หรือจังหวะการกดครั้งที่แล้ว ครับผม ซึ่งการกดครั้งที่แล้วก็เรากดไปแล้ว ค่ามันก็ถูกจำเก็บไว้ แต่ในสถานะปัจจุบันของมันนะคือมันยังไม่ได้กดนะครับผม และ current state เอ้ย current button state นะเท่ากับ low หรือขณะปัจจุบันที่เราทำการกดนะครับผม ซึ่งมันจะมี 2 แบบดูง่ายๆคือกดไปแล้วกับ กำลังกดอยู่ ซึ่งการกดไปแล้วคือ มันกดผ่านไปแล้วสถานะปกติของมันคือยังไม่ได้กด แต่ถ้าในกรณีที่ current state หรือเป็นการกดในปัจจุบันคือมีการกดณขณะนั้น ค่าพวกนี้มันก็จะถูกจำนะผม ซึ่งไม่ถูกว่า ถ้ากดไปแล้วมันก็จะเป็น high นะผม แต่ถ้า ขณะนั้นหรือเรากำลังกดหรือ current state คือเรากำลังที่จะกดไปแล้วกำลังกดเนี้ยครับผม มันก็เท่ากับ low หรือเท่ากับ low active นั่นเอง มันก็จะนะครับทำการนะครับผม delay นิดนึง ผม delay ให้ประมาณสัก 100 millisec นะผมเพื่อที่จะ ให้มันใช้หนึ่งครับเพื่อที่จะก่อนที่จะมันจะสั่งให้ตัว relay ปิดเปิดอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีหน่วงเวลานิดนึงนะครับผม จากนั้นก็ไอ้ relay state ตั้งแต่ชุดแรกครับ ซึ่ง relay state ชุดแรกก็ผมก็จะประกาศให้เป็น low active คือมันยังไม่ได้ทำงานนะผม กรณีที่ผมทำงานเปิดเครื่องหรือเปิดระบบมา มันยังไม่ทำงานนะผม แต่ในกรณีที่มันมีการกดตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะผม relay state นะผมนะครับที่เราประกาศมา มันก็จะเท่ากับนะผมเครื่องหมายตกใจแล้วก็ตามด้วย relay state หรือพูดง่ายๆคือ ในกรณีที่ relay state นะผมมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะผม คือจากเดิมมันเป็น low ใช่ไหมโอเค จากนั้นผมก็มีการกดตามเงื่อนไข มันก็จะกลายเป็น high นะครับผม สั่งให้ตัว Relay ของเราเนี่ยทำงานนะผม นะผมสั่งให้ตัวนะครับ digital read นะครับ relay นะครับผม แล้วก็ relay state นะครับผมซึ่ง relay state เนี่ยคือขึ้นอยู่กับ state สถานะของตัวนี้ผมเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ค่าของการกดหรือ output ที่ออกไปนะผม มันก็จะเป็น 1 0 1 0 ตาม state นะผม เช่น ค่าต้นเริ่มต้นของมันเป็น low หรือเป็น0นะผม มันก็จะ สั่งให้ตัว LED ดับนั่นเองครับ คือค่าปกติของมันก็จะเป็น low ค่าที่ถูกเก็บมาครับผม ค่าสถานะการเปลี่ยนแปลงก็จะเป็น0เหมือนกันครับ แต่ถ้าผมกดอีกทีนึง มันก็จะกลายเป็น high นะผม ตัวนี้สถานะนี้มันจะกลายเป็น high มันก็ high ตัวนี้มันก็ถูกเก็บมายังตัวไอ้ relay state นะผม ก็จะสั่งให้ตัว ไอ้ relay state ทำงานนั่นเองนะครับผมเป็น 1ทำงานคือ relay ของเรานะพูดง่ายๆคือมันจะมี 2 แบบ แบบที่ทำงานในช่วง low active กับ high active ซึ่งที่ผมเอามาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของ high active ครับ คือทำงานในช่วงขาบวก low active เปรียบเสมือนไฟลบออกไป high active เปรียบเสมือนไฟบวกออกไปนะครับผม ซึ่งตัวนี้แบบพูดแบบดูแบบง่ายๆครับในหลักการของตัวระบบดิจิตอลครับ 0 1 0 1 0 1 บวกลบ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 ในลักษณะเช่นนี้นี่เองครับ อ่ะเรามาดูการใช้งานจริงนะว่าจะเป็นยังไง เราไปดูกันก่อนเลยนะ อ่ะโอเคครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวเนี่ยครับ วงจรเราทำสังเกตดูตัวรีเลย์ผมตอนนี้มันยังดับอยู่นะผมคือผมยังไม่ได้กดนะครับอ่ะผมก็ทำการนะครับกดสวิตช์นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ผมจำลองให้ดูนะครับผมกดปุ๊บนะครับสังเกตดู LED ผมก็ติดนะผม แล้วกดอีกที LED ที่รีเลย์มันก็จะดับนะผม ซึ่งลักษณะนี้ก็ เราสามารถต่อ นะครับใช้ตัว NO กับ Common นะผม เอาอุปกรณ์ไฟฟ้านะต่อคอมตัว Common กับ NO นะผม ซึ่งตัวนี้ก็เปรียบเสมือนสวิตช์ทางไฟฟ้านะผมตัวนี้ครับผมเป็น Contact Relay นะครับอ่ะเอาใหม่นะครับ เปิดนะผม ปิด
Think it's time to reload.